เหรียญจีนโบราณแบบนี้ร้านปาหนันรับซื้อสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ของปาหนัน Official นะครับแล้วก็นะลูกค้าร้านปาหนันทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมานะครับรีวิวแล้วก็สอนดูเหรียญจีนโบราณนะครับเหรียญนายพลหยวนซื่อไข่นะครับซึ่งนะเป็นที่มาของคำว่านะเงินหยวนของจีนนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะครับอายุผ่านมานับร้อยปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะมีวิธีดูเบื้องต้นอย่างหนึ่งง่ายๆนะครับนะก็เริ่มต้นก่อนเลยนะเริ่มต้นก่อนเลยนะครับเราจะดูกันที่น้ำหนักก่อนเลยครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้มีการปลอมออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่านะครับเป็นเหรียญที่มีปลอมมาจากจีนนะครับนะคนจีนเขานิยมกันนะน้ำหนักเหรียญเนี่ยนะเป็นมาตรฐานเงินตราโบราณสมัยก่อนนะครับอย่างเช่นหนึ่งดอลลาร์หนึ่งหยวนอะไรประมาณนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ราวๆประมาณยี่สิบหกกรัมกว่าๆนะครับแต่ไม่ถึงยี่สิบเจ็ดครับ ส่วนใหญ่ที่เจอกันนะจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับ ยี่สิบหกจุดสี่ จุดห้า จุดหก เจ็ด เจ็ด นะจุดเจ็ดประมาณนี้ครับอยู่ที่สภาพการใช้มาด้วยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยสองเหรียญแล้วนะครับส่วนเหรียญที่แบบว่าผ่านการใช้มาเยอะๆบางทีอาจจะมีน้ำหนักหายไปบ้าง อ่า ยี่สิบหกจุดสี่ นะครับนะอ่านี่คือผ่านใช้มาเยอะก็อาจจะหายไปบ้างนะครับนะต้องดูนะรายละเอียดของเหรียญด้วยนะครับนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับน้ำหนักมาตรฐานจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเป็นของปลอมนะครับนะส่วนใหญ่น้ำหนักไม่ถึงก็มีน้ำหนักเกินก็มีใหญ่กว่าปกติก็มีนะครับซึ่งความใหญ่ของเหรียญรุ่นนี้นะความใหญ่ของเหรียญรุ่นนี้นะครับหลายคนนะอาจจะไม่ทราบกันเพราะบางคนเนี่ยส่งมาให้ผมดูนะโอ้โหเหรียญใหญ่เกินมาตรฐานนะครับ ใหญ่นะความใหญ่จะอยู่ที่ราวๆประมาณนี้แหละถ้าเราวัดด้วยไม้ไม้บรรทัดนะ มัดด้วยไม้บรรทัดนะฮะจะอยู่ที่ราวๆประมาณนะฮะ สามสิบแปดเซนนะฮะสามสิบแปดเซนประมาณนี้ถ้าใหญ่เกินไปนะใหญ่เกินกว่านี้นะครับนะมีโอกาสที่จะเป็นของปลอมครับแล้วต่อมานะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของขอบเหรียญ สำหรับขอบเหรียญนั้นเป็นอะไรที่นะบางทีอาจจะดูยากเล็กน้อยครับเพราะว่าเฟืองเนี่ย จะต้องเรียงตัวกันดี เฟืองนี่คือเรียงมีการเรียงตัวกันดีนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านใช้มีคราบดำมานะครับถ้าเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยดู น่าเกลียดเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอาจจะไม่แท้ได้นะครับแล้วเหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อเงิน ต้องบอกก่อนสมัยก่อนนั้นการแลกเปลี่ยนนั้นเป็นเนื้อเงินนะครับถ้าคุณเจอแบบเหลืองๆมานะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นเหรียญทองเหลืองธรรมดาซึ่งเนื้อเงินจะมีค่าปฏิกิริยาซิลเวอร์ออกไซด์ครับคล้ายๆนะครับเหรียญดำรุ้งนะฮะผมยกตัวอย่างนะดำแบบ ดำเป็นลุงอ่ะดำลุงดำยังไงดำลุงนะ ดำลุงนะจะอยู่อย่างนี้ <laughs> เออนะจะออกดำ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 ที่แบบว่าดำเป็นประกายถ้าดำดำด้านเกินไปนะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นของปลอมนะฮะ อันนี้ นี่ครับอาจจะมีคราบดำนะครับแล้วถ้าเหรียญบางเหรียญเนี่ยนะถ้าคุณนะอยู่ในสภาพที่แบบว่าไม่ได้สึกจนเกินไปบางทีเราอาจจะมองเห็นเสี้ยนเล็กๆน้อยๆบนตัวเหรียญ นะไม่รู้จะอธิบายเรื่องเสี้ยนยังไงแต่เอาง่ายๆว่าเหรียญเนี่ยนะมันจะมองยากนิดหนึ่งจะเป็นเส้นเป็นเสี้ยนเล็กๆก็คือผิวจะไม่เรียบกริบไง นะจะมีเส้นนะจะมีเส้นมีเส้นเสี้ยนอยู่ตามขอบตามอะไรอย่างเงี้ยให้ ให้ให้เห็นให้หลงเหลืออยู่บ้างนะแล้วขอบเฟืองสังเกตขอบเฟืองนะเขาจะเรียงตัวสวย อ่าเขาเรียกขอบเขาเรียกฟันปลาฟันปลานะจะเรียงสวยแบบนี้ นี่นะฮะผมให้ทุกท่านดูรายละเอียดของเหรียญนี้สำหรับใครมีเหรียญ หยวนซื่อไข่แบบนี้นะครับราคารับซื้อนะอย่างร้านปานันเอาต่ำๆเลยไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทครับถ้าอยู่ในปีที่แบบว่าหายากลองส่งมาดูก่อนได้นะครับ พวกปีหายากพวกมีความพิเศษนะครับนะสภาพสวยๆนะครับอาจจะนะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ขึ้นไปนะครับถึง สาม สี่ ห้าหมื่นก็ซื้อได้นะครับนะถ้าอยู่ในที่สภาพสวยเพราะว่าแต่ก่อนเหรียญเนี่ยราคาถูกนะไม่แพงนะแต่ก่อนนะขายกันอยู่ไม่เกิน สองพัน ด้วยซ้ำแต่ว่าช่วงหลังๆนั้นนะครับนะคนจีนเขามาเก็บเหรียญของเขานะกลับคืนประเทศ อ่ากลับคืนประเทศไปนะครับนะคนจีนเขาเล่นกันเยอะนะสะสมเหรียญเก่าเหรียญหยวนซื่อไข่นะฮะกันเยอะนะครับราคาก็เลยพุ่งเลยนะครับนะบางทีนี่ถ้าไม่ติดช่วงโควิดแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีเอเจนต์นะครับเขาเข้ามาเมืองไทยแล้วก็มารับซื้อมารับซื้อเลยนะประเทศไทยคนไทยก็ร้านรับซื้อก็จะซื้อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้รวมเยอะๆแล้วก็จากนั้นนะครับก็ขายที่จีนแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็เงียบๆไปนะแต่ก็ยังรับซื้อได้ในราคาสูงเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาเองนั่นแหละนะสำหรับคนที่เขามารับซื้อใครมีอย่างนี้สามารถติดต่อได้นะครับ